สวัสดีค่ะ คุณแม่เกดนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องทุนทุนแล้วก็น้องมอนตี้ค่ะ
Hello everyone, my name is Tuntun. I am 9 years old. Hello everyone, my name is Monty. I am 5 years old.
สำหรับตัวคุณแม่นะคะ ก็คิดว่าสำคัญมากเลยค่ะ ตอนนี้โลกเรากำลังก้าวไปไกลมาก ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นใบเบิกทางสู่โอกาสหลาย ๆ ด้านนะคะ ต้องเท้าความก่อนว่าพอดีคุณแม่พาน้องอะค่ะไปเรียนเทควันโดที่ห้าง แล้วก็เดินผ่าน PalFish ตลอดเห็นว่ามีทั้งบูธแล้วก็เป็นตัวสาขาด้วย ก็อุ้ยอะไรเนี่ยร้านนี้แบบสีสันสดใสมากเลย ก็สนใจแล้วพอดีวันหนึ่งอะค่ะเห็นมีป้ายติดประกาศว่ารับสมัครแข่ง Speech Contest ก็เลยอยากให้น้องทุนทุนเนี่ยมีความมั่นใจก็เลยถามทุนทุนว่าสนใจจะลองแข่งไหมทุนทุนก็ตอบตกลงก็เลยเป็นที่มาว่าทำให้ได้มารู้จักกับ PalFish โดยตรงนะคะ ถามว่ามีปัญหามากไหมไม่ได้มีปัญหาเป็นพิเศษ แต่ว่าคุณแม่จะรู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่สามารถพัฒนาได้อีก เช่น เรื่องการออกเสียงคำให้ถูกต้อง คือน้องทุนทุนเนี่ยค่ะเป็นเด็กที่เกิดยุคโควิด จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หยุดเรียนบ่อยทำให้ช่วงที่เขาเล็กๆอะค่ะการพัฒนาภาษาอาจจะไม่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ถ้าเกิดได้มาเรียนเสริมก็จะเพิ่มความมั่นใจในการออกเสียงให้เขาได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งเนี่ยที่คุณแม่สังเกตก็คือน้องทุนทุนถึงแม้จะพูดภาษาอังกฤษกับ teacher ที่โรงเรียนเขาใช่ไหมคะได้ดีเพราะว่าเขามีความคุ้นเคยเขาอยู่ด้วยกันทุกวัน แต่พอในสถานการณ์ต่างๆ ที่ต้องเจอชาวต่างชาติคนอื่น มีการตอบคำถามที่ติดขัดเล็กน้อยคุณแม่ก็เลยคิดว่าถ้าน้องทุนทุนได้มีการพูดคุยกับครูต่างชาติหลายๆชาติ แล้วก็ได้ลองเจอผู้คนหลากหลาย จะทำให้เพิ่มความมั่นใจในการพูดคุยได้มากขึ้นนะคะ น้องทุนทุนนะคะมีโอกาสได้เริ่มเรียนกับ PalFish มาประมาณเดือนหนึ่งค่ะ น้องชอบมาก แล้วก็คนนี้ก็แอบดูอยู่ข้างๆ ก็แบบว่าตื้อว่าอยากลงเรียนด้วยค่ะ ของ PalFish เนี่ยคุณแม่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มาก พอได้มาสัมผัสจริงๆแล้วอะอย่างที่หนึ่งเลยคือแอปพลิเคชัน user friendly มากใช้งานง่าย
แล้วในแอป PalFish มันจองครูได้ครับ มันเลือกครูได้ว่าอยากเอาคนไหน แล้วในครูถ้ากดเข้าไปจะได้ฟังเสียง teacher หรืออาจจะได้ดูวิดีโอของ teacher ด้วยครับ ทุนทุนได้บอกว่าเรียนกับครูหลายชาติมาก เช่น ฟิลิปปินส์ UK กับ USA สำเนียงก็ต่างกัน ทุนทุนก็บอกว่าได้ฟังแต่ละสำเนียง แล้วก็รู้สึกสนุกมากที่ได้ฟังสำเนียง แล้วก็คุยกับแต่ละชาติครับ แล้วก็เลือกได้ด้วยว่าจะเอาเวลาไหน ถ้าเวลาไหนเราไม่ว่างมันก็เลือกได้ด้วยครับ
ก็อย่างที่2นะคะคุณแม่แอบไปหาข้อมูลมา teacher ของ PalFish แต่ละท่านเนี่ยค่ะได้รับ Certificate เป็นการสอนภาษาอังกฤษมาโดยตรงค่ะแล้วก็หลักสูตรที่ทาง PalFish ใช้อะค่ะคุณแม่ก็ตื่นเต้นมากว่าอ๋อเขาใช้หลักสูตรอ้างอิงมาจากสำนักพิมพ์ของต่างประเทศที่ใช้ในหนังสือเรียนตำราเรียนนะคะเป็นสำนักพิมพ์ที่น่าเชื่อถือมากแล้วก็โด่งดังมากในประเทศต่างๆอะค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะคือ PalFish มี Open Class ค่ะสามารถมาเรียนที่สาขาได้แล้วก็น้องๆจะได้เจอ teacher ตัวเป็นๆเราได้ฝึกความมั่นใจเลยว่าโอเคละเรามั่นใจในอินเทอร์เน็ตแล้วคราวนี้เรามาลองเรียนแบบกับ teacher เลยว่าเราจะมีความมั่นใจมากขึ้นไหมเรากล้าโต้ตอบกับ teacher ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากเรียนกับ PalFish นะคะก็เห็นได้เลยว่าน้องอ่ะรู้สึกสนุกมากแล้วก็น้องบอกเลยว่าเป็นการเรียนที่รู้สึกเหมือนมาเล่นไม่ได้ถูกบังคับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้คุณแม่เซอร์ไพรส์ได้มากก็คือแอปพลิเคชันของ PalFish เราไม่เคยเจอพอเราเปิดขึ้นมาอ๋อคุณแม่ได้คำตอบเลยว่าทำไมเด็กๆที่เรียน PalFish ถึงพูดได้มั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเป็นการเล่นเกมไปพร้อมกับการท่องคำศัพท์หรือการพูดซ้ำๆมันก็จะทำให้เด็กเกิดความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ใช้คำศัพท์นั้นได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ในแอป PalFish ก็มีบอกว่าที่เขาให้ออกเสียงเพื่อให้เสียงมันดีขึ้นว่าเราพูดได้ชัดขึ้น เช่นเขาบอกให้ออกเสียงคำว่า apple ทุนก็บอกว่า apple แล้วมันก็จะบอกได้ว่าเสียงเราให้กี่ดาว
ไม่ต้องแอบดูเลยค่ะนั่งข้างๆเลยเพราะว่าคุณแม่ก็อยากรู้ด้วยว่าการเรียนภาษาอังกฤษของเด็กสมัยนี้เป็นยังไงแล้วก็เราก็เลยเห็นว่าโอ้โหแบบลูกสนุกมากคือเหมือนกับตอนแรกเราบอกลูกว่าเดี๋ยวลองมาเรียนคลาส PalFish กันนะลูกคิดว่าอุ๊ยต้องเรียนอีกแล้วจากเลิกเรียนจากที่โรงเรียนก็ต้องมาเรียนอีกปรากฏว่าพอได้เรียนจริงๆเขาสนุกกันมากเขาตื่นเต้นว่าโอ้เป็นคลาสที่แบบว่าให้ออกเสียงแล้วก็เหมือนที่น้องทุนทุนเล่าว่ามีการทำคะแนนเหมือนการเล่นเกมอะค่ะน้องก็รู้สึกว่าเหมือน up level up level แบบทำได้ดีหรือยังแล้วก็คนนี้ก็แบบเห็นพี่ทำก็แบบอยากเล่นมากเพราะว่าทั้งคู่รู้สึกสนุกลูกมีความรู้สึกว่ากิจกรรมเนี้ยเรามาเล่นเกมกันดีกว่าแล้วก็ไม่ใช่ว่าบอกว่าเล่นเกมแล้วคือจะเป็นการเล่นเกมอย่างเดียวนะคุณแม่สังเกตแล้วว่าอ๋อโอเคเขามีการใช้งานซ้ำๆมีการใช้รูปประโยคซ้ำๆทำให้เด็กอะจำได้ดีแล้วก็ใช้คำศัพท์ออกเสียงได้อย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะ
อนาคตไกลพูดอังกฤษได้จริง เล่นกับ PalFish เย้